The Star Update แนะนำผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์ แก้มเดอะสตาร์และกันเดอะสตาร์ สองนักร้องคุณภาพที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนศิลปินไทย ขึ้นคอนเสิร์ตมิตรภาพจีนไทยปี 2011 ณ ประเทศจีน เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากจะเป็น2เดอะสตาร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แก้มและกันยังโชว์ความสามารถได้อย่างประทับใจ และสมศักดิ์ศรีที่สุด
โอ้โห เป็น2เดอะสตาร์ที่ต้องบอกว่าพวกเราภูมิใจมากๆ น้องแก้มแล้วก็กันนั่นเอง
ครับผมโอ้โหนี่ไปสร้างชื่อถึงเมืองจีนเลยนะเขาบอกว่าน้องแก้มนี่นะวันนั้นนะไปร้องเพลงจีนด้วย
ใช่แล้วนะฮะ พอร้องเพลงจบปุ๊บ
โอ้โหคนดูตบมือไอ้ยาลองลีลาเลย
ว้าว ลืมไม่น่าพุกจริงเลยนะ น่าลืมไม่หมอ
ก็แบบเป็นความภูมิใจของเรานะฮะ
ใช่แล้ว
ส่งชื่อของคนไทยไปดังไกลถึงประเทศจีนนะครับผม
ใช่แล้วนะฮะ
เอาล่ะกลับมาสู่การแข่งขันของเราบ้างดีกว่าวันนี้
ครับผมนะฮะเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขันนะฮะในทุกๆสัปดาห์เราจะมีการสลับลำดับกันร้องนะฮะวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่หมายเลข1ก่อนเลยครับ
ครับผมเขาคนนี้ จะขึ้นมาร้องเป็นคนแรกเขาได้คะแนนสะสมกลางสัปดาห์นะครับจากอันดับ1ลงไปเป็นอันดับ2ครับผมวันนี้เขาจะมากับเพลงร็อกเท่ๆเพลงนี้เราสองสามคนตูมตามหมายเลขหนึ่ง
เป็นร้อยเป็นพัน กี่นาทีที่ฉัน ต้องฝันต้องคอยแบบนี้ นับเป็นปี อีกกี่วันไม่รู้วันไหนจะได้เจอ ฝันก็จบลง เมื่อตอนที่เธอเดินเข้ามาข้างในหัวใจ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆคนอย่างฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเข้ามาทำให้ฉันเต็มเปี่ยมด้วยรัก บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใจเธอจริงๆบอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอ กลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใจเธอจริงๆ อยู่ข้างฉันใจเธอ จริงๆ
หมายเลขหนึ่งนะครับตูมตามนะฮะกับเราสองสามคนนะครับโอ้โหมาแบบว่า ร็อกเข้มเท่นะฮะ คุณแม่นะครับ โอเค เอาละครับเดี๋ยวเราให้ตูมตามมาอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับโอเคครับพี่มาครับวันนี้ตูมตามเป็นไงบ้าง
แปลก แหวกแนว แต่ก็น่าสนใจ ถึงแม้จะทำให้อารมณ์หวั่นไหว ไปในทางที่เอาใจช่วยว่าจะรอดไหม ก็น่า ก็โอเค บอกตามตรงนะ วันนี้คุณชายของฉันทำร่างได้แข็งแรงพอสมควร แต่อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง อย่าทำอีกนะคะคนดี
ขอบคุณนะพี่มาพี่โจว่าไงพี่โจ
ความลำเอียงมีจริงนะครับประชาชนนะครับ จะต้องบอกว่าตูมตามก็รักษามาตรฐานการร้องตอนที่เป็นฮุกเนี่ยได้ดี แต่ขึ้นต้นมาเรามีความประมาท แต่ว่าถือว่าไม่ผิด เพราะว่าเป็นคนแรกในความรู้สึกของพี่พี่เอาใจช่วยอยู่ แต่ว่าเราต้องคุมตรงนี้ให้ได้ เพราะว่ามันทำให้คนดูเกิดอาการช็อกแล้วไปกับตูมตาม ซึ่งอันนี้เป็นผลดี เพราะเหมือนพระเอกลิเกเวลาถูกทำลายแล้วแม่ยกจะกรูเข้าไปช่วยมันจะมีเสน่ห์ในการร้องเพลงตรงนี้ ระวังอย่างเดียวก็คือว่ามือซ้ายมันตายเหมือนปลาตายกันอยู่ข้างซ้าย เพราะมือขวามันถ้าเต้นร็อกขนาดนี้แล้วตูมตามต้องใส่ทั้งมือซ้ายมือขวานี่มันมือมันหายไปข้างหนึ่งนะครับ ระวังแค่นี้ส่วนเสน่ห์เอาไปเลย100เต็มครับ
ขอบคุณมากครับพี่เพชรครับ
ตูมตาม ยังเสียงยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จุดดีจุดเดียวที่รู้สึกว่าชอบในเพลงนี้มีที่เดียวนะครับคือตอนคุณลากโน้ตยาวผมว่าคุณลากได้ดีแต่ส่วนอื่นนี่ค่อนข้างเพี้ยนเยอะนะครับในอดีตเราเคยมีผู้ชายหน้าหวานนะครับพยายามที่จะร้องเพลงร็อกแล้วเขาทำให้ผมเชื่อได้ว่าเขาทำได้นะครับคุณต้องทำงานหนักมากกว่านี้ ถ้าจะให้ผมเชื่อว่าคุณต้องการเป็นร็อกนะครับถ้าวันนี้ผมยังไม่เชื่อนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับอ่ะมาเซเลบของเรานะครับ คุณมดดำ
และเซเลบของเราในวันนี้คือมดดำจ้า เป็นไงบ้างตูมตามวันนี้จ้า
ก็ตั้งแต่วันแรกที่สัมภาษณ์กันวันนี้น้องดูเป็นคนละคนเลยนะฮะอ้วน return ฮะ แม่ เห็นหัวทองทองปุบปุบโผล่ต้องระวังหน่อยระวังหน่อย
ทำไมครับ
นิดนึงนิดนึงแม่ออกนอกหน้าเกิน
เขาเชียร์
อยากจะบอกฮะว่าวันนี้ที่จริงแล้วน้องๆสาวพี่มากันเยอะมากเลยแล้วก็นางเอกของหนังเขาก็มาด้วยฮะขอเสียงปรบมือให้กับนางเอกหนังแล้วกันฮะ
นางเอกมาด้วย
ครับ
นะครับแหมถ้าไม่บอกนี่ผมไม่รู้คนไหนนะงงเหมือนกันนะครับเหมือนกัน
ครับก็ เกินคาดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้เชื่อว่าวันนี้แฟนคลับน้องเยอะ มากขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบตูมตามนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข1แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข1หลังจากนั้นกดโทรออกครับตูมตามหมายเลข1ขอบคุณตูมตามมากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับหนุ่มหน้าตี๋เกาหลีคนนี้ได้คะแนนสะสมจากอันดับที่4ล่วงมาเป็นอันดับที่6ครับผมและตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นร้องแนวเพลงช้าๆดูบ้างกับเพลงนี้ In Love Junior หมายเลข2
ไม่รู้ทำไมพอมองอะไรพักนี้ มันเปลี่ยน ฉันเห็นอะไรก็เป็นหน้าเธออยู่ทุกที่ไป ไม่รู้ทำไมละครทีวีพักนี้ ดูแปลก ยิ่งหนังซีรีส์เรื่องใดเปิดดูช่วงนี้อินจับใจ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพลังความรักมาทำฉันให้เปลี่ยนให้มันเปลี่ยนอยากเปล่งเสียงให้เธอได้รู้ว่า อยู่กับเธอฉัน in love มันจึง in love ตั้งแต่เธอเข้ามา มาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า no ตื่นขึ้นมาก็ in love นอนก็ in love อยากจะพูดบางคำให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you เมื่อฟ้าได้ดลบันดาลให้เราทั้งสอง พบกัน และรักจะนำพาเธอก้าวไปกับฉัน หรือไม่ คำถามคำนี้คงมีแต่เธอเท่านั้น มีคำตอบ ที่รู้คือใจฉันเองได้เปลี่ยนไปแล้วจนหมดใจ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพลังความรักมาทำฉันให้เปลี่ยนให้มันเปลี่ยนอยากเปล่งเสียงให้เธอได้รู้ว่า อยู่กับเธอฉัน in love มันจึง in love ตั้งแต่เธอเข้ามา มาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า ตื่นขึ้นมาก็ in love นอนก็ in love อยากจะพูดบางคำให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you โอ้ ให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you
หมายเลข2นะครับจูเนียร์กับ In Love ครั
ขอบคุณครับ
บ ตรงนี้เลยลูก โอ้ หล่อมากคนมอบดอกไม้
พี่เอกครับ
พี่คุณเหรอครับ
ญาติเยิดเขาก็ละไว้บ้างครับพี่
พี่เขา พี่ชายเขานะครับพี่เบสครับเป็นไงบ้างจูเนียร์วันนี้
จูเนียร์เป็นคนที่มีหน้าตาที่เรียกว่าผมเรียกว่าหน้าตาเรียกแขกมากๆนะครับคือหน้าตาละน่ารักไงคือเวลาคนเห็นออกมาแล้วคนเขาอยากที่จะดูนะครับแต่ว่าพอคุณเปิดปากร้องออกมาคุณร้องไล่แขกมากเลยวันนี้ คือจูเนียร์พี่บอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาคุณร้องเพลงเนี่ยความน่าสนใจเนี่ยจริงๆถ้าคุณจะดึงความสนใจและทำให้คนประทับใจมันอยู่ที่ช่วงแรกๆคือพอเปิดปากร้องออกมาปั๊บสองสามประโยคเนี่ยถ้ามันดีเนี่ยคนก็จะหันมาแบบ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้ร้องหรืออะไรเงี้ยตอนนี้จูเนียร์ทำตรงนี้ไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าตอนคุณออกมาเนี่ยผมยอมรับว่าดูสดใสดีน่าจะพอเริ่มร้องแล้วรู้สึกผิดหวังนะครับคือวันนี้เพี้ยนเยอะมากนะครับเสียงหลบ in love บางครั้งแทบจะไม่ได้ยิน ต้องแก้ไขตรงนี้นะครับติเพื่อก่อนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่มาครับ
เริ่มต้นที่จูเนียร์ออกมาเต้นแล้วก็ร้องเนี่ยนะคะก็ดูตั้งแต่แรกไปเรื่อยๆพยายามมองไปเรื่อยๆพยายามมีความรู้สึก ร่วมไปด้วย ตลอดทั้งเพลง มันบอกไม่ถูกมันถามใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะ จูเนียร์เขาทำถูกใจไหมก็ถามอยู่อีกนะคะว่ามันใช่ไหมมันถูกใจไหมเอ๊ะทำไมเรารู้สึกเราพยายามจะเข้าไปหา แต่ทำไมเขาไม่พยายามจะเข้ามาหาเราเป็นการแสดงร้องเพลงและเต้นที่ไม่เคยดึงดูดให้คนที่นั่งดูหรือว่าเป็นตัวดิฉันเนี่ยสามารถ เข้ามาอยู่ในใจได้เราพยายามแล้วนะคะดิฉันพยายามมากๆเลยก็เอ๊ะทำไมพอจบเพลงปั๊บดิฉันก็บ่นไปเลยว่าเอ๊ะ ความรู้สึกฉันมันแปลกๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไม่ได้ต่อเนื่องจากคนแรกนะฮะ พอมาถึงจูเนียร์มันมีความรู้สึกว่ามัน ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกร่วมต้องบอกอย่างนี้มันไม่ร่วมเลยจริงๆ เอาล่ะขอให้โชคดีแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่โจครับ
เป็นธรรมดาของคนที่ดังมันต้องประสบปัญหานะครับนะจูเนียร์ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับพี่เป็นครั้งแรกที่พี่ก็พยายามจะงัดสิ่งที่ดีออกมา แต่ สิ่งที่จะพูดอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญจูเนียร์ต้องทำการบ้านมากกว่านี้เยอะมากเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ยาก แต่จูเนียร์ทำให้มันไม่สนุก นะครับ ความน่ารักความใสซื่อในตัวเรา มันต้องออกมาจากตัวเราจากใจจากความรู้สึกอย่าออกมาจากโจทย์นะครับออกมาจากตัวจูเนียร์จูเนียร์เคยมีตรงนี้จูเนียร์เป็นคนที่พี่ไม่เคยชอบและพี่กลับมาหลงรักจูเนียร์ ต้องให้ประชาชนรักจูเนียร์ให้ได้ต้องเอาความรักเอาเสน่ห์นั้นกลับคืนมาในตัวจูเนียร์ให้ได้ไปทำการบ้านมาแล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับอ่ะมดดำ
มดดำโอ้ยน้องโดนเต็มเต็มเล
มดดำต้องช่วยน้องนะ
ยวันนี้ยังไงล่ะเอาอย่าไปว่าอย่าไปดูเขาสิ
น้องเอ้ย พี่ว่าคนไทยอ่ะใจดีไอ้ที่โดนหนักๆอย่างเงี้ยพี่ว่าชนะทุกรายอ่ะน้อง เชื่อสิว่าแบบจริงๆแล้วบางทีคนเราเนี่ยบางทีมันโดนอะไรหนักๆเนี่ยคะแนนมันมาตลอดพี่สังเกตมาหลายปีแล้วล่ะจริงๆนะฮะก็ น้องก็ทำดีกว่าที่ วันแรกที่พี่คิดว่างองแงงงองแงงงองแงงเนี่ยเนาะ วันนี้มันไม่แงงแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวมันก็ดีเองอะน้องเอ้ยปีอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่เนาะโอเคฮะ
มีอะไรจะพูดกับพี่ๆทั้งสามท่านไหมฮะ
อะไรนะฮะ
มีอะไรจะพูดกับพี่ๆทั้งสามท่านไหมครับ
วันนี้ยังไม่พร้อมที่จะปะทะฮะ
ขอบคุณมากครับพ่อดำครับนั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเรานะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบจูเนียร์นะครับส่งคะแนนให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข2แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข2หลังจากนั้นกดโทรออกจูเนียร์หมายเลข2ขอบคุณจูเนียร์มากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับผู้แข่งขัน2คนนะฮะยังเหลืออีก6นะฮะต้องเป็นช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว